อยากเข้าช็อปแบรนด์เนมแต่ว่าน้องเขามีความเคอะเขินนิดนึงว่าไม่รู้จะทำตัวยังไงพี่ทำตัวไม่ถูกเลยคลิป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ว่าเอ้ยการเตรียมตัวก่อนเข้าช็อปแบรนด์เนมที่ควรทำและไม่ควรทำในช็อปแบรนด์เนม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเอ็ดดี้จะพาไป shopping vlog นะคะที่แฟรงก์เฟิร์ตแต่ว่าจะไป vlog แค่ช็อป Louisvuitton เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะเขา ดี เอ็ม มาเขาบอกว่าอยากให้เอ็ดทำคลิปเกี่ยวกับ เหมือนเขาน่าจะเป็น first jobber อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเพิ่งเก็บเงินแล้วก็มีรายได้อยากเข้าช็อปแบรนด์เนมแต่ว่าน้องเขามีความเคอะเขินนิดนึงว่าไม่รู้จะทำตัวยังไงพี่ทำตัวไม่ถูกเลยคลิป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ว่าเอ้ยการเตรียมตัวก่อนเข้าช็อปแบรนด์เนมจริงๆแล้วมันไม่ได้ต้องมีการเตรียมตัว special อะไรเลยในฐานะที่เอ็ดก็เคยเป็นเซลล์แล้วก็เป็นทางลูกค้าจะมี empathy อ่ะเออว่าสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในช็อปแบรนด์เนมอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยเพราะว่าร้านที่เป็นร้าน luxury อย่างพวก Louis Hermès Chanel ยกตัวอย่างนะ Goyard หรือหลายๆแบรนด์ Fendi whatever Prada เวลาเข้าไปในช็อปจะมีการบริการแบบ one on one เดี๋ยวเข้าไปดู shopping vlog เลย
อากาศเยอรมันวันนี้เน่าหนอนมากเลยเธอ ตาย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 รายงานสดจากกรุงแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันค่ะ อากาศเน่าหนอนมากเอฟซีอีดอก
ก็แต่งตัวตามที่ เอ่อให้มีการรักเทศะก็ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องแต่งตัวแบรนด์เนมหรูหราหมาเห่าอะไรเงี้ยแต่เข้าไปเราควรการบ้านนิดนึงในหัวว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไรเพราะว่ามีพนักงานมาต้อนรับเราตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเข้าไปโดยไม่มีไอเดียอะไรเลยเงี้ยเราก็อาจจะเคอะเขินนิดนึงหรืออาจจะแบบเออทำตัวไม่ถูกนิดนึงอะไรเงี้ย เออช็อปแบรนด์เนมเงี้ยถ้าเป็นที่เมืองนอกเงี้ยบางหลายๆหลายๆที่นะ policy อย่างพวกดีอง Dior เงี้ยเข้าไปเขาก็ถามว่าอยากได้อะไรนั่งก่อนไหมอ่า ดื่มน้ำอะไรไหมจริงแล้วของพวกนี้มันเป็นมันเป็นมันเป็น experience ที่แบรนด์ luxury อ่ะเขา offer ให้จะซื้อหรือไม่ซื้ออ่ะ you ขอดื่มน้ำได้ดื่มกาแฟได้ดื่มแชมเปญได้ถ้า อ่า you มี มีเจตนาที่จะซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ย you you ไม่ต้องเกรงใจเลยมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่เราอะในฐานะลูกค้าที่เราจ่าย upfront ไปแล้วอย่างเงี้ยควรได้รับซึ่ง อย่างที่บอกไปในฐานะที่เอสเป็นเซลล์มาก่อนเอสยินดีนะถ้าลูกค้าจะเข้ามาลองแล้วเป็นเป็นลูกค้าในอนาคตหรือเข้ามาได้รับประสบการณ์มันเป็นมันเป็นหน้าที่ของของเราที่เราจะ offer ให้ลูกค้าเนาะถ้าพนักงานเซลล์อย่างเงี้ยไม่ได้ถาม
เรื่องเครื่องดื่มเงี้ยแต่เราหิวน้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ขอได้นะ ขอเข้าห้องน้ำได้ด้วยเพราะว่าช็อปพวกแบรนด์เนมพวก high-end อย่างเงี้ยก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเข้าห้องน้ำเวลาที่อยากดูอะไรให้พยายามบอกเขาภายในทีเดียว
ได้
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเขาไปหยิบ พอเขาเอามาหาเราให้เขาไปหยิบอีก คือให้เขาไปวิ่งหลาย ๆ รอบอย่างเงี้ยมันไม่โอเคอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเคยทำงานมาก่อนเราจะนอยกับลูกค้าพวกนี้มากอะไรเงี้ยแล้วก็อ่า make up your mind พยายามแบบ set budget ไว้อะไรเงี้ยในในหัวว่าเฮ้ยอยากจะ spend เงินประมาณเท่าไหร่ ไม่อยากใช้เกินเท่าไหร่ แล้วก็พยายามให้ stick to the point อะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่แน่ใจอะไรเงี้ยก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าเพิ่งซื้อที่เยอรมันอย่างเงี้ยมันดีอย่างหนึ่งกฎหมาย อี ยู อย่างเงี้ยมันสามารถแบบ you สามารถ return สินค้าได้ภายใน สิบห้า หรือ สามสิบ วันแล้วแต่ store แต่ว่า ช็อปที่เป็นพวกช็อป high end luxury อะไรเงี้ยเขาจะให้คืนได้ให้เปลี่ยนได้แต่ว่าเป็น store credit ก็คือไม่ให้คืนเงินสดอะไรเงี้ยเราก็คิดดีๆแล้วกันคิดก่อนที่จะซื้อว่าเอ้ยถ้าไม่แน่ใจก็อย่าเพิ่งซื้อ เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้ว you กลับไป return เลยมันก็จะมันก็จะเหมือนสร้างงานให้เขาเพิ่ม แล้วก็คือเสียเวลาทั้งตัวเรา แล้วก็เสียเวลาทั้งตัวถ้าของที่มันอยู่บน
เซล
shelf อะไรอย่างเงี้ยเราเราอ่านป้ายดีๆบางช็อปเงี้ยเขาจะเขาจะพูดเลยว่าเออ ให้ดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสียเพราะมันเป็นของ high high value ไงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องเข้าใจแบรนด์เขาด้วยอะไรเงี้ยเอ่ออาจจะถาม เอส เอ หรือถามคนขายก่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบหยิบมาแล้วก็มามาลองเลยอะไรเงี้ยควรควรจะถามเขานิดนึงว่าลองได้ไหมเอ่อขอถ่ายได้ไหมสมมติถ้าเอสจะเข้าไป store เงี้ยเอสก็จะถามเขาว่าเอ้ยมันฟิล์มได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเขาก็เขาส่วนมากเขาจะให้แหละมันจะมีบางบางแบรนด์บางช็อปที่ไม่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็คือถ้ามีอะไรเราไม่รู้เราถามไม่ผิดแต่ว่าให้ถามก่อนไม่ใช่ทำไปเลยอะไรเงี้ยก็มีอะไรก็คุยถ้าไม่รู้อะไรก็ถ่ายหน้าประตู Louisvuitton ให้ดูก่อนนะคะ เพลตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อืมเสื้อคาร์ดิแกนน่ารักเลยนะตอนนี้อยากได้คาร์ดิแกนสีขาวๆอย่างเงี้ยเธออุ้ยกระเป๋าใบนี้น่ารักจัง นี่เสื้อคลุม เหมือนเสื้อเสื้อคลุมอาบน้ำเลยแกแต่มันเป็นเสื้อแบบว่า blazer นะเป็น trench coat ตอนนี้ LV จัด display สวยนะ you นี่มีความเป็นแบบ circus เนาะต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสสุดฤทธิ์ อันนี้จะเป็นของผู้ชายว้าย กางเกงแรงมากเลยเธอ monogram สุดยอด เสื้อแต่ว่า ready to wear ของหลุยเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วว่ามันตะโกนไปนิดนึง เลยข้างหน้าปกติมันจะมีแถวเนาะมันจะมีลายเราก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมี host มาต้อนรับนะครับ วันนี้พามาช้อปปิ้งที่ Louisvuitton นะฮะอุ้ยน่ารักจังเลยสีสวยมาก เห็นไหมพอเราบอกเขาว่ามันเอาให้ดูสี่ห้าใบเนี่ยเอามาให้เลือกเนี่ยเต็มเลยไปว่าเราอยากได้ประมาณกระเป๋าคลาสสิกประมาณเนี้ยก็สวยดีนะ นี่มาลองใบที่สอง น่ารักไหมเดินอุ้ยอันนี้น่ารักอะเธอ ชอบอยู่นะ มากเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรอ่ะ มันตอแหลมาก แล้วมันมีสายแบบ crossbody ข้างในด้วย เอฟ ซี ดูดิ สายเป็นสายอย่างเงี้ย เห็นปะ มันเหมือนแบบ Neverfull อ่ะ แต่มันเป็นใบจิ๋ว น้องคนนี้นะครับหนึ่งพันแปดร้อยยูโรน่ารักมากเลย มันมีกระเป๋าไอ้นี่ใบเล็กมาให้ด้วยกระเป๋าเงินเห็นปะเนี่ยเวลาเข้ามาก็ทำตัวสบายๆเลยครับร้าน luxury เนี่ยเขาก็รอเราเลือกได้ตามสบายไม่ต้องรีบนะ เพราะว่าของมันไม่ใช่ของราคาสูงอะไรเงี้ย แต่เราก็บอกไปว่าเราอยากได้ประมาณไหนเขาก็จะเอามาให้เราเลือกเนาะ Neverfull บี บี แบบคือน่ารักมากเลย อันนี้ ทำการบ้านมาเราก็บอกเขาว่าเราอยากได้ monogram ใบเล็กสะพายแบบ crossbody ได้เขาก็เอามาให้เราดูสี่ห้าใบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายใช่ปะเราเข้ามาไม่ถึงสิบกว่านาทีเขาปิดการขายได้ละ รุ่นนี้น่ารักดีนะ ชอบ initial ได้ด้วยเธอ มันมีหลายสีมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลย เห็นบาบริการเขาดีมากเลยเธอ นี่นะครับทำ initial ได้ Das อ่า drei große นะ
Genau. Bei der größten geht nur ein Buchstabe
อื ม
und kleinste könnte man.
อุ้ยแจ็คเก็ตตัวนี้เท่จังเลยอ่ะ นี่นางเอารุ่นใหม่มาให้ชอบให้ดูนะคะ แต่ว่าสีไม่ชอบสีดำเท่าไหร่อ่ะ มันมืดไปเนาะ นี่น่ารักกว่าเธอ สองพันยูโรนะคะ ใส่แปดอะไรไม่ได้เลยอยู่ เจ็ดแปดหมื่น ใบนี้รุ่นใหม่เขาบอกว่ามันไม่มีในร้านแต่ว่าสั่งออนไลน์ได้ ของผู้ชายสวยๆเยอะนะ ของหลุยเนี่ย ไม่มีคนเลยค่ะข้างล่าง พวกเข็มขัดนะคะ ใครที่ชอบโลโก้โลโก้เนี่ยน่าจะชอบหลุย นี่ได้มาแล้วสวยๆ Louisvuitton เดี๋ยวไปแกะกล่องกันนะไปแล้วนะคะ เวลาใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
Moments later.
เรารู้ละว่าเราจะไปทำอะไรใช่ไหมหนึ่งหนึ่งอันนี้สำคัญมากเพราะงานขายยังไม่ว่าง hostess เขาก็มาถามว่าคุณอยากได้อะไรบอกว่าอ๋อมาดูของขวัญให้เพื่อนตึ๊ด เอส เอ เขาก็ถามชื่อว่าเธอเคยเป็นลูกค้าที่นี่มาก่อนหรือเปล่าเอสก็ให้ชื่อให้นามสกุลเขาไปเขาก็หาโปรไฟล์มาแล้วเขาบอกคุณตอนนี้เออเซลล์ยังไม่ว่างแต่เธอเป็นเป็นคิวต่อไปเพราะฉะนั้น you ก็เดินดูของไปเลยในระหว่างที่ดูของเนี้ยเอสดูในสิ่งที่เอสสนใจว่าเอ้ยบางทีอย่างเงี้ยเราดูในอินเทอร์เน็ตในอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่ได้มีของเหมือนในช็อปใช่ปะเราเห็นบางชิ้นแล้วเราบอกเฮ้ยชิ้นนี้น่าสนใจเราก็คิดอยู่ในหัวละแล้วว่าเอ้ยถ้าเดี๋ยวเราเจอ เอส เอ เงี้ยเราเราจะขอเขาดูอะไรเงี้ยถ้ามันตั้งอยู่บนชั้น
Display อ่ะ you ไม่ควร you ไม่ควรเข้าไปหยิบแล้วก็เอามาลองเลย you you อาจจะถามเขาก่อนอาจจะถามการ์ดก่อน อาจจะถามเซลล์ก่อน เพราะว่า policy แต่ละ shop อ่ะไม่เหมือนกันแต่ว่าใด ๆ ก็แล้วแต่เวลาเราเดินไปบ้านคนอื่น เราไม่ควรถือวิสาสะเอาของเขามาถือเอาของเขามาลองโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นควรถามก่อน ไม่รู้อะไรคือถามอ่ะมันมันไม่ผิด ทำให้เราแบบไม่โป๊ะเข้าใจป่ะคือมันมันไม่ได้เป็นเรื่องโป๊ะไม่โป๊ะคือ you ถามได้เลยว่าเฮ้ย can I try สมมติน้ำหอมเงี้ยเอ็ดอยากลองเงี้ยอะแต่น้ำหอมน้ำหอมมันมีตัว blot ให้อยู่แล้ว blot กระดาษอะมันก็วางอยู่แล้ว อย่างเงี้ยคือมัน common sense เข้าใจป่ะเราก็ดูเราก็รู้ว่าน้ำหอมมันลองได้แล้วก็ฉีดใส่กระดาษ แล้วก็ค่อยดม เวลาลองน้ำหอมอย่าฉีดใส่ตัว เพราะว่าถ้าฉีดใส่ตัวแล้วกลิ่นนั้นนะ you ไม่ชอบ you จะปวดหัว you จะเวียนหัว whatever สมมติเซลล์เขาก็เดินมาแนะนำตัวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบางคนก็จะถามว่า อยากดื่มอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย อย่างอย่างตอนพนักงานที่เขาเดินมาถามอะตอนส่วนมากเขาจะยังไม่ได้ offer นะ shop ที่จะชอบ offer เลยเดินเข้าไปปุ๊บ offer เลยก็เป็น shop พวกจิวเวลรี่อย่างพวก Cartier พวก Van Cleef พวกอ่า Dior อย่างเงี้ยบริการดีมากเดินเข้าไปถามละ ซื้อไม่ซื้อคือถามละว่าดื่มหรือไม่ดื่ม ถ้าเขา offer มาก็ดื่มก็ได้นะ เพราะอย่างตอนที่เอสเป็นคนขายเงี้ยเอสไม่ได้ expect เลยว่าเรา offer กาแฟ offer น้ำ offer แชมเปญให้ลูกค้า ลูกค้าไม่ซื้อแล้วเราจะรู้สึกนอย เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น procedure ที่แบรนด์เขาอยากให้เรา represent แบรนด์ในแง่นั้นอยู่แล้ว เรายินดีที่จะให้บริการทุกคนเลยในแง่ของคนขายนะ เอ็ดดีใจมากที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วมาขอคำแนะนำกับเรามาลองเสื้อผงเสื้อผ้า whatever ออกไปไม่ซื้ออะไรก็ได้แต่เอาความประทับใจออกไปแล้วเอาไปบอกต่อแค่นี้เอ็ด fulfill ละแต่ถ้าซื้อเอ็ดก็ยิ่งดีใจเข้าใจป่ะแต่ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ดีกว่า ฉันยืนอยู่เฉยๆแล้วไม่มีลูกค้าแล้วนั่งหาวนั่งเกาตูดอยู่อันเนี้ยฉันไม่โอเค มันจะทำให้เวลาวันวันหนึ่งฉันอะผ่านไปน้อยมากเพราะฉะนั้นเอ็ดยินดีมากที่ลูกค้าเข้ามาแล้วเอ็ดจะได้เสิร์ฟลูกค้าเอ็ดโอเค เพราะฉะนั้นเวลาพนักงานเขาเขา offer ดื่มเงี้ยจะซื้อหรือไม่ซื้อถ้าเขา offer you ดื่มได้เข้าใจป่ะหรือไม่ว่า ถ้าคุณรู้สึกว่ากระหายจริงๆ อยากดื่มน้ำจริงๆ you ก็ขอได้มันมันมันเป็นมันมันเป็น part of the deal อยู่แล้ว ที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยคืออย่าอย่าไปทำให้ อย่าไปนอย อย่าไปนอยคนขาย วันที่ไปวันนั้นอย่างเงี้ยเอ็ดก็พอรู้แล้วว่าจะไปซื้อรุ่นไหนเอ็ดก็บอกว่าคืออยากได้กระเป๋า small size can be cross body it have to be monogram canvas เพราะแบบ gonna be my first bag of my friend อะไรเงี้ย ก็ บอกเขาไปว่าเออเนี่ยมันมีโจทย์มาแล้วนะเขานางก็หยิบมาให้เลย สามสี่ ใบตัวคลาสสิกนางหยิบรุ่น Speedy รุ่น Alma แล้วก็เอ่อ Mini Neverfull ซึ่งส่วนตัวคือแบบรู้สึกว่ามันน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็นางก็เอามาให้ลองสี่ห้าใบ ซึ่งเราก็อุ้ยน่ารักว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เออได้ลองของตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้อยู่แล้วว่ารุ่นประมาณไหนที่พี่เขาอยากได้เราก็ส่งรูปไปให้พี่เขาดูอีกทีนึงพี่เขาก็เออตกลงเอารุ่นนี้มาเราจะบานบอกให้ว่าเอออยากดูกระเป๋าผู้ชายด้วยก็เอ็ดหามาแล้วในอินเทอร์เน็ตเนี้ยก็ให้เขาดูรูปเลยมันง่ายมันง่ายมันง่ายสำหรับสองฝ่ายถ้าเรามี Reference ไม่ใช่แบบไปนั่งไปยืนอธิบาย ถ้าเราไม่มีรูปจริงๆอันเนี้ยยืนอธิบายก็อธิบายได้แต่ว่ามันจะทำให้ เสียเวลาทั้งตัวเรา แล้วก็เสียเวลาทั้งตัวพนักงานเข้าใจป่ะซึ่ง you ไม่อยากจะทำเพราะว่าเวลามันคือเงินคือทอง เวลาของเราก็คือเงินคือทอง เวลาของพนักงานก็เป็นเงินเป็นทองของเขา เพราะฉะนั้น you อย่าไป waste anybody time อ่ะ you ก็ทำการบ้านไปนิดนึงก็จะดี you ก็บอกเนี่ยอย่างเอสก็โชว์รูปเอสบอกอยากดูสองใบนี้นางก็บอกเออรุ่นที่เอสอยากดูไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่นางบอกว่ามีใบใกล้เคียงแต่มีสีอื่น จะดูไหมเอสก็เออลองดูก่อนก็ได้เพราะเอสอยากดูว่า part part form ไอตัวฟิตไอตัวเวลาสะพายแล้วมันจะดูดีหรือไม่ดูดีหรือเปล่า packaging LV สวยงามนะคะ นี่แล้วก็เขาก็แพ็คมาสวยงามผูกปงผูกโบ วันนี้ได้กระชากโบอีกแล้วค่ะ นี่ก็จะมี card นี่มาให้และอ๋อมันจะเป็นเนี่ยแบบเหมือนเวลาจะเขียนให้ฟงให้แฟนอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เขียนการ์ดตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เออเขาก็well thought มาดีนะ นี่กระชากโบ one o one นะคะ มองไปที่กล้องค่ะ แล้วก็จิกหน้าลงดิน สี่สิบห้า องศานะคะกัดริมฝีปากนะคะ คิดเหมือนตอนสามีเธอกลับมาจาก business trip นะคะ แล้วแบบเราก็หื่นมากกระชากคอเสื้อปกให้กระดุมสามีเธอหลุดไปเลยค่ะ อีดอก เออเอาสิเออ รุ่นที่ได้มานะคะ มันเป็น LV ใบแรกของพี่เขาเลยที่เอรู้จักนะคะ ก็ขออนุญาตเขามาแกะกล่องเรียบร้อยแล้ว packaging ของ LV สวยนะ อันนี้ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรใบเสร็จ เวลาเราจะซื้อของขวัญให้ให้เพื่อนหรือว่าให้พี่ให้น้องให้แม่อะไรเงี้ยแล้วเราไม่อยากให้เขารู้ราคา เราสามารถขอเป็น gift receipt ได้นะครับ มันก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะช็อปจะดูรู้ว่ามันเป็นใบเสร็จของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ จะไม่มีราคาบอก ถ้าซื้อแล้วไปแล้วเพื่อนไม่ชอบอะไรเงี้ย สามารถเปลี่ยนได้ไหมเขาบอกสามารถเปลี่ยนได้ใน สามสิบ วัน อันนี้เป็นกฎหมายของที่เป็นช็อป Louisvuitton ที่เยอรมันนะ ที่อื่นไม่แน่ใจว่ายังไงก็ลองสอบถามเขาก่อนซื้อก็ได้นี่ประมาณนี้ นะครับแบรนด์ luxury ก็จะมากับ dust bag นะฮะอะไรที่มันเลิศหรูอลังการอยู่แล้ว รุ่นที่ได้มานะคะ มันคือรุ่นนี้ค่ะ กระเป๋า Alma บี บี นี่คลาสสิกสุดๆ จะบอกว่าตอนนี้ราคาแพงมากแก ฉันเคยซื้อรุ่นเนี้ยสมัยก่อนนะ ให้แม่ฉันแบบประมาณแบบห้าร้อยยูโรอะแก ตอนเนี้ยราคามันราคามันแบบเท่าไหร่วะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบอีดอกขึ้นมาแบบเยอะมากเนี่ย
กลิ่น cowhide หอมอยู่นะ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่สมราคาเลยว่ะ LV อ่ะมันดูเป็นพลาสติกหรือว่าเราจับ Hermès จนเราชินวะมันก็เลยแบบ เนี่ย มีฟีดอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรง cowhide สีขาวๆเนี่ยใช้ไปมันจะสวยขึ้นตามกาลเวลาเนาะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ มันจะ มันจะมี patina แล้วมันจะเข้มขึ้น มันจะมันจะเหลืองขึ้นอะไรเงี้ยเออ รุ่นนี้ล็อกได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง มันจะมีพวงกุญแจอยู่ข้างล่าง นี่ มี dust bag ใส่พวงกุญแจ แล้วจะล็อกเพื่อกระเป๋า เวลาขโมยก็เอาไปทั้งใบเลยไหม เอ้า อีดอก มันมีแฮะมันมีแต่พวงอะ <laughs> มีแต่แม่กุญแจไม่มีลูกกุญแจเหี้ยมากเลยอะฉันต้องกลับไปอีกรอบอะติงหาในนี้ละ ไม่มี มีแต่แม่กุญแจไม่มีลูกกุญแจ ก็คือถ้าล็อกแล้วก็คือปิดไปเลยจ้ะ ฉันโง่เอง ฉันไม่น่าไปว่าเขาเลย ลูกกุญแจมันอยู่ตรงนี้แก <laughs> เอียดี้มึงโง่ ไม่เคยไม่ใช่ใช้หลุยมานานนะแกนี่ไง เออกุญแจเขาอยู่นี่นะฮะ เออ อีควายโง่ค่ะ โง่เราหนึ่งดิ luxury อะยังไงมันก็ต้องแบบ เนาะนี่ แต่มันก็สวยของมันนะ แต่เราว่ากระเป๋าหลุยอะของใหม่มันไม่สวยว่ะ มันต้องใช้ไปเรื่อยๆ มันถึงจะสวยปะข้างในเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆ แต่เอลมาเนี่ยใส่ของได้เยอะไม่เลยนะ นี่มีแสมอยู่นี่ แต่งานเย็บก็โอเคนะ เรียบร้อยดี สายสะพายปรับสั้นปรับยาวได้มัน practical นะ ก็น่ารักดีนะ ใครชอบงานแบบโลโก้โลโก้นะ น่าจะชอบ ตอแหลดีนะ ถือเป็นคุณนายออกงานบุญงานบาป งานราษฎร์งานหลวงได้หมดนะ ลาย LV monogram เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่คลาสสิกเห็นปะประมาณนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปรับได้เยอะมากตัว cross body เนี่ย มันทำให้กระเป๋ามันค่อนข้างแบบ practical การเตรียมตัวก่อนเข้าช็อปแบรนด์เนมนะครับของช่อง Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ หวังว่าน้องๆ เพื่อนๆ จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปตาม ไอ จี นะเอ็ดอยากได้แสน sub ในปีนี้มากนะครับ ยังไง เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อ่าเอสจะเริ่มทำ TikTok แล้วนะครับ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Eddy Voyage สามหกห้า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืม Super Thanks นะครับ แล้วก็หรือยิง คิว อาร์ Code เป็นกำลังใจได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย